ดูดู เออ เออ เอิม เออพี่เฟียกินอะไรอยู่เหรอ ศพเด็กเฮี้ยน่ะทำไมเหรออืม อืม อืมครับ แป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวหนูไปซื้อไฟแช็กที่ตลาดนัดมาก่อนนะ
ดูปวดแล้ว
ในใจแล้ว ทำไมเหรอ ได้อยู่พร้อมหน้ากับแม่ท่าน
และเมื่อเจ้าเรียกแม่ตาม
เอาล่ะพี่เฟียกรุณาถอยไป อ่า
ก็เลยเอา
เอาล่ะพี่เฟียถอยไปนิดนึงอะนะ
แล้ว
ทำไมอะกำลังแดกแซบเลย
เด็กนี่
เอาหน้าถอยไปก่อนเถอะหน้า งั้นก็ได้
ข้ากับองค์ชายคิด
เดี๋ยวน้องไปซื้อเจ้านั่นมาจากไหน ไหนบอกว่าจะไปเอาไฟแช็กไม่ใช่เหรอ เอาหนาพี่พอดีเผลอเข้าผิดร้านไปเข้าร้าน เออ อาวุธพิเศษ อาวุธพิเศษน่ะ
ยังยังไม่ทันได้
ซึ่งอันนี้เป็นอาวุธที่มันสามารถเสกไฟได้เลยหนูก็จะเอามาย่างสด
ใครทำให้น้อยเนื้อ
เอามาย่างศพไอเด็กเปรตอันนี้อะนะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหนูขอไล่คาถาก่อน
ที่เกี่ยวกับ
กาสกโตยิโกริวา
คนกล้าการอย่างพวกเจ้า
สกนาจงเผาไหม อืมเรียบร้อยแล้วพี่กินได้เหมือนเดิม
ตัวของ
อะไรวะเนี่ย เอาหน่าพี่กินดิบๆมันไม่ดีนะ เดี๋ยวท้องเสียเอา แต่สภาพนี้มันแทบกินไม่ได้แล้วนะเปา เฮ้ยเปาแกตายแน่ ชิปหายแล้วไงล่ะ ทุกคนช่วย ไม่ ฉากจบ bad ending ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะคะ